คุณพ่อครับ เอ้ยคุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ คุณพ่ออย่าติดสิครับ แน่จริงอย่าติดสิครับ คุณพ่อ ให้ผมไป เอ้ยให้ไม่ให้หนูไป คุณคุณพ่อ ให้หนูไปค่ะ Alright was in place อ๋อโดนบุก อุ้ย what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะนั่นนั่นวิโลอะ <laughs> What what ไม่ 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 วิโลของฉัน วิโล โอ้โพดี้กลุ่มทีเอสพี อย่าบอกนะ ห้าปีต่อมา What ห้าปีต่อมาที่ธานอสดิดนิ้ว ไปครั้งหนึ่งนายอะแข็งแกร่งนะ นายทำได้ดีมากเลย เดี๋ยวฉันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ เดี๋ยว จะให้ยา What นั่นไงมาเร็วจะให้ยา ไม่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  เออจอจี้ นายเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมากเลย อันนี้มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ได้ยากิน ยา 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 ไม่ ผมโคตรตื่นเต้นกับไอ้ Piggy Multiverse ไอของมันเลยครับคุณผู้ชมคุณดูกัน Holy Holy Piggy Branched Realities อย่างเท่ Chapter หนึ่ง Mysterious House เอ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน spoil หรือเปล่าเนี่ย ทุกๆความเป็นจริงที่มันไม่มีทางจบอันนี้ มันจะต้องหยุดจนกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ worse ขึ้นมา worse <laughs> แปลกๆนะเนี่ย มันไม่ใช่ที่เราต้องร้องขอนะ มันคือสิ่งที่เราต้องทำอ๋อ งั้นหรือ อะไรเนี่ย โอ้ เออ อ๋อ ผมเข้ากลุ่มไปแล้วผมก็เลยได้ไง ลืมเปิดตัวไปเลย เออสวัสดีครับผู้ชม channel นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผู้ชมเราจะเล่น Piggy Branched Realities นะครับผู้ชม ซึ่งเอ่ออันนี้ก็จะเป็นเกมเปิดโลกกว้าง Piggy Multiverse นะครับผู้ชม ซึ่งผมก็แบบ ผมก็แบบโคตรตื่นเต้นกับไอ้นี่เลยครับผู้ชม เพราะว่าแบบเอเอ multiverse ที่มันว่าเนี่ย ผมเคยดูในแบบฉบับของ เอ็ม ซี ยู ไปละ ฉบับของพวก Marvel พวก Iron Man อะไรพวกนั้นนะครับผู้ชม พอผมมาเห็นไอ้ Piggy เนี่ยมันเปิดโลกกว้างเป็น multiverse อะไรแบบนี้นะครับผู้ชม แต่จริงๆมันก็ยังไม่ได้ canon นะ มันก็ยังไม่ได้ confirm ว่ามันยังไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับผู้ชม มันก็แค่ เป็น multiverse อะมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ มันจะมีผลกระทบอะไร มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเอ่อไทม์ไลน์ของจักรวาลของแบบแยกกันไปเป็นแตกแขนงอะไรพวกนี้ แล้วก็แบบมีสงครามกัน เออผมขอดูก่อน Equip Portal Master อะไรอ่ะ แต่ละตัวมันก็มีพลังที่แตกต่างกันไปด้วย ผมขอสันนิษฐานว่าไอ้ Portal Master อันนี้มันมาจากเอ่อเพนนี่มันได้รับพลัง ที โอ นะครับผู้ชมเราก็กลายเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าไอ้ตอนครอบครัว Piggy มันไปทดสอบยาให้มิสเตอร์พีแล้วไอ้เพนนี่มันไม่ไปด้วยเพนนี่มันก็อยู่กับจอร์จี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้บ้านนี้ทำไมดีไซน์มันเปลี่ยนกลายเป็นอย่างนี้เนี่ยครับผู้ชมมันว่าควรจะเป็นบ้านแบบเดิมไม่ใช่หรอ แล้วไอ้บ้านนี้มันเกิดจากอะไรเนี่ย จุดเปลี่ยนของจักรวาลมันมันเป็นตอนที่เพนนี่มาอยู่กับจอร์จี้ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมบ้านนี้มันมันกลายเป็นอย่างเงี้ย Why บ้านของครอบครัว Piggy ที่เลี้ยงดูเอเด็กสองคนนี้มา ผมเอากราฟิกเยอะๆเลย คีย์บายอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนนะ What's the อะ อะไรเนี่ย อะไรพร้อม Perfect แล้วไอ้ prompt นี่มันคืออะไรเนี่ยครับผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย อันนี้จริงอันอันนี้มันจริงถ้าว่าคนมันไปโดนใช่ไหมมันก็จะแบบกดจะไปข้างหน้ามันก็จะไปข้างหลังแล้วไปซ้ายมันก็จะไปขวาด้วยเนี่ย เฮ้ย แคนนอน อ๋อ นี่มันคือตัวละครแคนนอนใช่ไหม What เดี๋ยวก่อนผมอยากโดน spoil ผมอยากโดน spoil จัดจัด Hostile Father Lifeless Mother Defender Penny นี่มัน Defender Straight หรือเปล่าในหมอแปลกสองอะ มาไปเล่นกันเลยไปเล่นกันเลยมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ เอ้ยเนี่ย Mysterious House มาดูกันมาดูกัน Piggy Multiverse Piggy Multiverse Piggy Multiverse Let's go มาเป็นหนังสืออย่างนี้เลยเหรอ อันนี้มันคือหนังสือ Dark Hole หรือเปล่าเนี่ยดูอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โชคดีกับการทำยานะ เจ้ามิสเตอร์พี เออ หวังว่าคนที่รักของนายก็จะกลับมา โอ้โห cutscene มันไปเร็วมาก ผมอ่านไม่ทัน เพนนี่ ดูข้างนอกสิพ่อกับแม่กลับมาแล้ว อ่าฮะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ แล้วพวกเขากลายเป็นผู้ติดเชื้อหรือเปล่า เฮ้ย เพิ่งเริ่มมาเลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห lag มากครับผู้ชม lag lag เกิน lag เออเออ lag โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ จะสามสิบ frame frame per frame per second โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยพ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่ติดเชื้อแล้ว Holy Holy crap Holy crap อะไรเนี่ยอะไรหมวกพีเชลฟิล์มเอ้าแล้วหมวกพีหมวกพีเชลฟิล์มมานี่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยผมจะจุกได้อย่างงี้เนี่ย โอ้โห ตัวพ่อตัวพ่อ โอ้ย map lag จังเลย แบบนี้มัน lag จัง ทำไมบ้านมันกลายเป็นอย่างนี้ นี่มัน Piggy Multiverse จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เออ มันมีอะไร โอ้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  โอ้โหอะไรอย่างงี้ผมไม่มั่นใจเลยว่าผมจะหลบได้จริงๆหรือเปล่า เอ้ยนี่ไงกุญแจกุญแจเออผมก็หยิบไม่ได้ด้วย Holy คุณพ่อครับ แล้วคุณแม่หายไปไหนอ่ะ คุณพ่อ อ๋อมี ability ด้วย อ๋อ หาของนี่เอง เฮ้ย ผมชอบ ผมอยากให้ Piggy มันเป็นอย่างเงี้ย ผมอยากให้ Piggy มันเป็นอย่างเงี้ย มันแบบสามารถเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยได้อะครับผู้ชม อุ้ย lag คุณพ่อครับ เอ้ย คุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ เอ่อ คุณพ่อ คุณพ่อคะคุณพ่อคะ แล้วผมจะกลับไปยังไง อ้า ว่าละว่าแล้วว่าแล้ว คุณพ่ออย่าติดสิครับ แน่จริงอย่าติดสิครับ คุณพ่อ ให้ผมไป เอ้ยให้ไม่ให้หนูไป คุณคุณพ่อ ให้หนูไปค่ะ อ๋อ นี่ไงไอ้หนังสือ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันอะไรอะอะไรอะลูกโลกเหรอ อันนี้มันคือลูกโลกของของในเวอร์ชัน Piggy เหรอเนี่ย เออ อะไรเนี่ย what อะไรอะได้หนึ่งได้ได้ได้ลูกบอลหนึ่งอันมันมันไม่เรียกว่าลูกบอล มันเรียกว่าแบบลูกบอลเวทเหรอ โอ้โห เวลามันช่างไปเร็วเหลือเกิน เออ ก็ไม่เป็นไรเกมแรก งั้นผมไปเลยนะ เฮ้ยเออ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย what โอ้โห คุณพ่อกับคุณแม่ รวยรวยเนี่ย สร้างอะไรพวกนี้มาได้เพียบเลย มี orb อีกหนึ่งอัน อะไรเนี่ย เขาอะคิดว่าฉันบ้า แต่ฉันเห็นมันจริงๆนะ ตอนที่ฉันกำลังแบบกล้องส่องทางไกลอยู่อะในท้องฟ้าเนี่ยมัน different differentiating ผมไม่รู้แปลว่าอะไร ฉันจะบอกนายเลย เออนายรู้ไหมมัน มัน มัน มันดูบ้านะแต่ว่าแต่ว่ามันจริงอะเออ ถ้ามันจะเป็น Piggy Multiverse จริงๆนะครับผู้ชมแล้วก็ควรจะแบบบอกที่มาที่ไปหน่อยว่าไอ้พวกนี้มันมาจากไหนทำไมถึงมันเปลี่ยนจากบ้าน original กลายเป็นบ้านอย่างนี้ หมวก Infinity หมวกไดโนเสาร์ของของไอ้โปเกมอนตัวหนึ่งอะหมวกกรีกเหรอ แล้วก็ ดาบ Roblox อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้ก็ ทำไมรู้สึกผมรู้สึกว่านี่มันคุ้นๆอันนี้มันใน Terraria หรือเปล่า <laughs> ว้าอ่ะผมตกลงไปได้ไหมเออเออผมขอวิ่งเล่นในบ้านนิดนึง ผมขอวิ่งเล่นในบ้านนิดนึง นี่ไงนี่ไงกุญแจเขียว อ่าฮะ กุญแจแดง โอ้เอ้ยคล้ายๆกับเอ่ออันนี้เลย กุญแจแดงก็อยู่ข้างบนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เออกุญแจแดงอยู่บนนี้อ้าวไม่มี โอ้ my god นบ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  no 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 screwdriver อะไรเนี่ย อะไรแดงๆ แล้วถ้าเกิดว่าผมไปหาคุณแม่อะคุณแม่มันคุณแม่ไปไหนแล้วอ่ะ คุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่อ๋อ เออคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่จะไม่ได้ทำอะไรผมจริงดิ เฮ้ย ใครน่ะ คนนี้แต่งตัวคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง นะฮะ ผมได้หนึ่ง orb แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาไปซื้อไอ้เรดาร์ ผมว่า ไม่ต้องเอาเรดาร์หรอกไม่จำเป็นผมจุกพวกมันได้ อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ เฮ้ย what happened เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเออเดี๋ยวก่อน อันแรกคือนี่ อันแรกกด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 ฮัลโหลกด สอง ว้าว what what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมงงไปหมดผมงงไปหมดแล้วโอ้ยทำไมสถานการณ์มันกดมันกดดันจริงๆสามอันที่สี่คือ อันที่สี่คือหมวกซามูไรหมวกซามูไร เอ้าแล้วมันแล้วมันทำอะไรเนี่ย แล้วมันทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรกับหมวกหมวกซามูไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมทำไม่ หนึ่งเอ่อ ดาบ ดาบเอ่อหมวก ดาบเต่ามงกุฎดาบ เต่ามงกุฎ อ่ะฮะ แล้วไงต่อ โอ้โห เพลงมันช่างทะลึกระลึกระทึกขวัญเหลือเกิน อ้าเพลงสุดแสบหูโอ้ยเอ่ออ๋อตรงนี้ใช้ screwdriver เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บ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 เอ้ย no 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 ไม่ได้กินผมไม่ได้กินไม่ได้กินหนูไม่ได้กินหนู ยังไง screwdriver เฮ้อ อันนี้ไม่นี่เจ้าตัวพ่อเจ้าตัวพ่อเจ้าตัวพ่อ แล้วไงต่อ ที่ไหนเนี่ย ว้าว ใช้กรรไกรโอ้โหนี่มันเหมือนแบบพาทัวร์ใช้ของเพียบเลยครับผู้ชมใช้ของใน Piggy โอ้โหมันโอ้ What <laughs> ว้าว รู้สึกแปลกๆกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วไอ้ orb นี่มันคืออะไรเนี่ยครับผู้ชมมันคือแบบมันคือเศษเสี้ยวของวิญญาณทีโอเหรอก่อนที่ไอทีโอมันกำลังจะเอ้ย ก่อนที่ไอทีโอมันกำลังจะให้พลังกับเพนนี่ ชึบชึบชึบเดี๋ยวก่อนมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมตรงนี้ก็น่าจะมีอีกนะครับผู้ชมเพิ่มเยอะขนาดนี้ เอาไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ คนนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับชั้นใต้ดินเหรอเนี่ยเออฉันจะไม่ไปเสี่ยงดีกว่าแล้วตรงนี้อ่ะ คือเราชนะเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเรานั่งได้ไหมเรานั่งได้ไหมเรานั่งได้ไหมเออนั่งไม่ได้ คุณป้าขอเอาออฟก่อนผมขอเอาออฟก่อน มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างหวังว่าจะไม่ใช่ทางตันไม่ใช่ทางตันเออตกใจหมดโอ้อะไรเนี่ย โอ้มีตรงนี้ด้วยแต่ผมอยากผมอยากอ่านอะ เออดีละดีละดีละเอ้ยทำไมมันต้องทำไมมันเดินเอียงงั้น เย่เปิดได้ละโอ้ยมันมีนี้ด้วยมันมีสิ่งนี้ด้วย โอเคเยี่ยมไปเลยผมจะได้อ่านนี้ดีๆแล้วผมมาอ่านตอนนี้มันมันไม่ได้บรรยากาศแน่นอนไอ้นี่ใช่ไหม แล้วก็โอ้มีรถด้วยโอ้ถ้าเกิดว่าเราถ้าเราขับรถนี่มันจะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ยมีสี่ที่ใช่ไหมหนึ่ง อันที่สองผมลงไปสองอันนี่ไงอันที่สาม นี่ไงอันที่สี่อยู่นี่เอาไม่ได้อยู่นี่อ๋อนี่ไง yes แล้วก็อันต่อไปก็คือเราต้องการเราต้องการอะไรนะ holy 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 โอ้ my god เออหยิบไม่ได้ ให้ผมหยิบอ่ะขอบใจมาก อ่ะฮะตรงนี้ ได้ไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวผมหนีออกไปได้แล้วใช่ไหม yes ชนะ cutscene กำลังโหลดโอ้ผมได้แบชมาแล้วได้แบชหรือว่าเบชผมไม่รู้อะโอเค cutscene โหลดนานจังสงสัยมันจะต้องมีอะไรที่มันใหญ่ๆแน่นอนแบบอะไรที่มันโหลดนานๆอะอะไรที่มันกราฟิกสูงๆอะอะไรที่มันโมเดลเยอะๆอะเออมันต้องมีแน่นอนมันต้องมีแน่นอนผมผมรับประกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาดูกันโอ้โห โอ้ย เฮ้ยมันเร็วโจจี้วิ่งเร็วอย่ายอมแพ้ ฮึ เออฉันทำดีที่สุดแล้วเออฉันเครียดกลัวมากๆเลยอะ จอร์จี้มันจะโอเค พ่อกับแม่ ฮะ What เดี๋ยวก่อนทำไมเขาพูดเป็นราชาผมไม่เข้าใจเออไม่ต้องห่วงหรอกจอร์จี้นายอ่ะจะปลอดภัยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับนายหรอก <sighs> แล้วเราจะไปที่ไหนเนี่ยเพนนี่ฉันเชื่อในตัวเธอนะอืม นี่พวกเขาไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลก่อนที่พวกเขาจะ เออเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันเถอะมันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น What Monroe City Hospital เอ้ามันโดนอย่างงี้เพนนี่กับจอร์จี้ไปที่อันนั้นแล้วก็อ๋อ ไปหาคนที่ทำทำให้พวกเขาเกิดขึ้น ไปหามิสเตอร์พีมิสเตอร์พีครั้งนี้มิสเตอร์พีเขาติดเชื้อไปหรือเปล่า However they had a raid was in place อ๋อโดนบุกอุ้ย what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะนั่นนั่นวิโลอะ <laughs> what what ไม่ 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 วิโลของฉัน วิโล โอ้โพนี่กลุ่ม ที เอส พี อย่าบอกนะ ว่าแล้วว่านั่นวิโล วิโล ไม่อ๋ออันนี้มันก็ตามไทำลายอยู่ไทำลายหลักนะครับผู้ชมที่มันเอาเอยาเนี่ยเออ ไม่ วิโลของฉัน มันไม่ใช่วิโลแบบนี้ <laughs> เฮ้ยโอ้ยวิโลโหด จอร์จี้จอร์จี้โอเคหรือเปล่า โอ้มันโอเคเพนนี่ เออ ราชาฮะ อ๋อไม่ต้องห่วงมันจะโอเคฉันสัญญาเดี๋ยวฉันจะหาทางออกเดี๋ยวฉันกลับมา โอเคทุกอย่างมันเป็นเรื่องมากเลยโอ้มิสเตอร์พีสวัสดีครับ มิสเตอร์พีเอ้าจอร์จี้ เออเจ้าเด็กนายอยู่ที่นี่คนเดียวทำไมเนี่ยแล้วพ่อแม่ของนายหายไปไหน เรื่องมันยาวนะแต่ว่าออกไปจากนี่ฉันไม่ควรจะเชื่อพวก คนแปลกหน้านะแล้วนายเป็นใคร ไม่อันนี้เป็นความผิดของนายทั้งหมดออกไปจากฉัน โอ้ยลุกไม่ไหวเจ็บ ฮะนี่นายหมายถึงว่าฉันทำอะไรพ่อของนายเหรอพ่อของนายเป็น อันนี้นะเขามาช่วยพวกเรานะเออฉันไม่รู้อ่ะฉันแค่กลัวนายอ่ะแข็งแกร่งนะนายทำได้ดีมากเลยเดี๋ยวฉันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เดี๋ยวจะให้ยา What ตั้งใจมากเร็วจะให้ยาไม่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  เออเดี๋ยว ช่วยฉัน นายชื่อฉันได้อยู่แล้ว แล้วชื่อของนายคืออะไรอ่ะ ฉันชื่อว่าจอร์จี้ จอร์จี้ Piggy อ้อจอร์จี้ นายเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมากเลย อันนี้มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ได้อย่ากิน อย่า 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 ไม่ ไม่ อย่า ไม่ ไม่จอร์จี้ เดี๋ยวนายจะมาติดเชื้อตอนนี้ไม่ได้นะ เออ ขอบคุณมิสเตอร์พี ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันน่ะก็จะไปแล้ว มันไม่ได้ปลอดภัยนี่อีกแล้ว เดี๋ยว จอร์จี้ แล้วนายจะเป็นอะไรเนี่ย เพนนี่ได้กลับมาแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะโอเคกว่านี้ มาเร็วทุก มาเร็ว ว้าว เอ้า จอร์จี้ไม่ติดเชื้อหรอ หรือว่าจอร์จี้มัน มันมีภูมิคุ้มกัน เออ เออ เพนนี่ นายเป็นไรอ่ะ เออ เออ ก็ดีนะที่เราสามารถหนีออกมาได้อ่ะ โอเคไหมจอร์จี้ เออ ฉันรู้สึกแบบดีมากกว่าเดิมเลย ดูเหมือนว่าความเจ็บปวดของฉันมันหายไปเลยอ่ะ เออ มันก็ดีนะ เออ เราก็จะต้องหาที่ที่มันกำลังจะไปนี่แหละ เออ แล้วเราไปที่ป่าไหมล่ะ ในนั้นมันก็จะมีที่พักอยู่ด้วย แล้วก็มีหนังที่เราจะได้ดูด้วย แล้วก็เราก็จะหา หามิสเตอร์พีให้ช่วยด้วย เออ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอเพิ่งพูดว่าอะไรนะ ก็ฉันคิดว่ามิสเตอร์พีเขาก็เป็นคนดีนะ ไม่ ก่อนหน้านั้น นายหมายถึงใครช่วยนาย มิสเตอร์พีช่วยฉัน อ๋อ ช่วยฉันที่กำลังเจ็บปวด อันนี้ เขาให้ยากับฉันแล้วเราฉันก็ดีขึ้น จอร์จี้ ว้าว มิสเตอร์พีก็ให้ยานั้นเดียวกับพ่อแม่ของเรานะ เออ เออ เขา เขาโกหกฉัน เดี๋ยว จอร์จี้ นี่นายทำอะไรลงไป เฮ้อ ไม่ จอร์จี้ เออ อุ้ย อ๋อ อันนี้คือกลับไปบ้านนั่นเหรอ เฮ้อ เออ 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 เพตตี้ บ๊ายบาย จอร์จี้ ไอกำลังติดเชื้อนะ ห้าปีต่อมา What? ห้าปีต่อมาที่ธานอสดิดนิ้วไปครั้งหนึ่ง อ๋อ ห้าปีหลังจากเหตุการณ์ที่ผู้ติดเชื้อมันกำลังเจอขึ้น What? What? เพนนี่ โอ้โห เพนนี่ดู ดูมีกล้ามขึ้นเยอะมากเลย <laughs> หลังจากการที่เสีย หลังจากที่เสียน้องแล้วก็ครอบครัวไป เธอก็ต้องเอาชีวิตรอด อ๋อ Defender ไป Defender Penny What? ฉันจะช่วยพวกนาย ฉันจะไม่หยุดจนกว่าพวกนายจะกลับมา ถึงแม้ว่ามันจะนานแค่ไหน ฉันสัญญา โอ้ Defender Penny อ๋อ ฉันจะไม่ลืมวันนั้นเลย อ๋อ Defender Penny ชื่ออย่างเท่ <gasps> ว้าว Oh my god เฮ้ย ผมรู้สึกว่าไอ้ chapter หนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการปูทางแบบให้กับตัวละครหนึ่งหนึ่งที่มันเป็นของ multiverse อะเหมือนกับ What if เลยครับผู้ชมคือตอนที่หนึ่งมันก็จะปูทางไปที่ตัวละครหนึ่งตัวที่สองมันก็จะปูทางไปที่ตัวละครที่สองแต่เราก็ยังไม่เห็นไอ้จอร์จี้มันกำลังติดเชื้อใช่ไหมหรือว่าเราก็ยังไม่รู้เลยครับผู้ชมว่าไอ้จอร์จี้เนี่ยมัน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 แบบมีภูมิคุ้มกันหรือว่า ถ้าจอร์จี้มันไม่ติดเชื้อมันก็มันห้าปีผ่านมามันมันก็คงต้องแล้วมันจะไม่มันจะไม่กลับไปหาเพนนี่ทำไมล่ะครับผู้ชมมันก็ต้องเพนนี่มันก็ต้องเจอจอร์จี้บ้างสิ คือไอ้พวกกลุ่ม ที เอส พี เนี่ยมันไปขโมยยาใช่ไหมเพื่อมันจะไปแก้แค้นตัวเรากับด็อกกี้แล้วก็รอดูอีกทีนะครับผู้ชมว่ามันใช่จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันแก้แค้นเรากับด็อกกี้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็เออมันก็เท่อยู่เลยเนี่ยแบบเราเหมือนเราได้เห็นส่วนที่มันเหมือนกันของ เอ่อจักรวาลหลักกับจักรวาลจักรวาลที่มันแตกแขนงออกมาเหมือนกับไอ้จักรวาลของผมจะเรียกจักรวาล Defender Penny ก็แล้วกันผมจะเรียกว่าอย่างนั้น แล้วตอนต่อไปเนี่ยเราเราจะได้เจอกับไอ้ด็อกกี้เจอกับตัวเราแล้วก็เจอกับบันนี่หรือเปล่าเออน่าสนใจนะครับผู้ชมน่าสนใจน่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆเออแล้วก็แล้วหลังจากนั้นนะครับผู้ชมก็คือไอ้เพนนี่เนี่ยดูยากจนดูในพวกนี้อยู่เลยครับผู้ชมก็ไม่รู้ว่าไปหาข้าวกินจากที่ไหนนะครับผู้ชมผมไม่รู้ว่า chapter สองเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน chapter สองมาเนี่ยมันจะตัดไปอีกจักรวาลหนึ่งเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะอยู่ที่จักรวาลเดิมแล้วก็ ไปแบบไปความเป็นไปได้ใหม่เลยเฮ้ยน่าสนใจเนี่ยครับผู้ชมคือไอ้ตัวพ่อของ Piggy Family ในจักรวาลเนี่ยคือแบบเขาเป็นคนที่แบบชอบเก็บโบราณวัตถุครับผู้ชมเอามาใส่ในบ้านอ๋อถึงว่าถ้าถึงเรามาเห็นในบ้านนั้นนะครับผู้ชมผมก็งงอยู่ตั้งนานแล้วก็ Life Mother ล่ะ Mother ภรรยาเธอเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวแล้วก็จะยอมเชื่อฟังถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่อยากจะมีปัญหาซึ่งกันและกันเธอเนี่ยทำงานได้ได้แบบฉลาดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนัก What แล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอกับพ่อของเธอเนี่ยก็จะช่วยเอ่อทำยาช่วยแบบทดสอบยาแต่ความใจดีของเธอเนี่ยก็เป็นการสูญเสียของเธอเช่นกันผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ Multiverse Piggy Branch Reality แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผู้ชมมาแบบมาลองเดาความเป็นไปได้อันไร้สิ้นสุดของ Piggy นะครับผู้ชมว่าแบบที่มันเปลี่ยนใหม่จากจักรวาลหลักที่มันไม่ได้สิ้นสุดของ Piggy Branch Reality นะครับผู้ชมก็สามารถมาแบบมาเดากันได้แล้วก็แบบมามาแบบมาคุยทฤษฎีอะไรกันได้เลยครับผู้ชมไม่เป็นไรแล้วครับผู้ชมก็งั้นผม ไปก่อนแล้วครับ